เรา
ผมเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
วันนี้ปล่อยครับ
ร้อยสิบเก้าอ่ะ เมื่อกี้เขาชั่งเท่าไหร่จงชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยสิบสามเหรอ
ร้อยยี่สิบสาม
อ๋อร้อยยี่สิบสามนะนี่คือร้อยสิบเก้าคือปล่อยๆชกมานะวันนี้เราเจอใครคณะทหารไหม
ครับ
เคยชกกันไหม
ไม่เคย
เราซ้อมอยู่ชุมพรนะนะวันนี้มากี่คน
มา มาต่อยสองคนครับ
มาสองคนนะซ้อมมากี่วันรอบนี้
ประมาณเดือนนึงแหละ
เดือนนะนะเรานี่ไงเขา มัด คณะทหารเห็นในคลิปไหมเขาประเภทยังไง
แข้ง
แข้งนะเราน่าจะยาวกว่าเขานะเราสูงเท่าไหร่
พันร้อยเจ็ดสิบกว่า
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
พันห้าสิบแปด
ปีนี้อายุ
สิบแปดนะ
ชกมารวมๆเท่าไหร่ได้ตอนนี้
พันหกสิบครับ
สามไฟต์ล่าสุดเป็นไงชนะกี่ไฟต์
ชนะสามครับ
ชนะสามชนะมากี่ไฟต์ติดแล้ว
สาม
สามไฟต์นะร้อยยี่สิบสามนี่ไม่ต้องคุมไหม
ผมมาโลครับ
ก็นิดหน่อยเองอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ชุมพรนะ
อ่ะฝากไปครับเชิญนะได้ชุมพร
ว่าพ่อแม่พี่น้องชาวชุมพรของเราเยอะผมด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ผมคฤหาสน์ชาพยัคฆ์ครับ
วันนี้เราเจอใคร
เพชรอันดา
เคยชกเนี่ย
ยังครับ
ยังนะแม่รูปร่างเสียเปรียบพอสมควรนะ
ครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ สิบห้าเข้าสิบหกครับ
ซ้อมซ้อมอยู่ชห้าพยัคฆ์นะ
ครับ
กี่วันได้
เกือบ เดือนได้ครับ
เกือบเดือนให้เราว่าไงเราฝีมือหรือมวยเข่าหรือว่ายังไง
ได้หมดครับ
ได้หมดนะไอ้เพชรอันนานี่เขามีประเภทอะไร
เข่าครับเดินแทง
เข่านะ เราเจอมวยอย่างนี้เราต้องแก้ด้วยลูกอะไร
เฮ้ยเราดูนาทีครับ
รอจังหวะ
ครับ
นะรอสอนขาวสอนที่มุมแล้วกันนะวันนี้นะ
ครับ
อ่าอ่ะเราสามไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
ชนะสอง
ล่าสุดชนะหรือแพ้
ชนะครับ
ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบแปด
วันนี้ปล่อยๆมาชกกันนะ
ครับ
ไม่มีปัญหาไม่ต้องคุมหรือมั้งคุมไหม
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะเอาลูกหลานจากจังหวัด
จากบุรีรัมย์
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์เป็นกำลังใจด้วยนะครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ